ระวังเหยียบมันนะมันจะเละดูครับไอ้นู่นครับนู่นขอนไม้นู่นก็มีครับ
นี่ครับ ครับเห็ด ขึ้นเต็มเลยครับ
ผ่านแจ็คเก็บเห็ดเมามาครับ
ใช่ไหม
ผ่านแจ็คเก็บเห็ดเมามา
เพื่อความปลอดภัยมันจะปนกันนะ
ได้งัดดิ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเก็บเห็ดครับ ในป่าครับ มาแต่เช้าเลยครับ นี่ตอนนี้กำลังเข้าป่ามาแล้วครับ พานอยู่มารอ ก่อนหน้านี้แล้วครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับวันนี้จะมีผลงานไหมครับ ไปครับ นี่ครับ
เจอตรงนู้นครับ
ไปดูครับ แยกกันหา ดูดูอันนี้ดิ ใช่ไหม
นี่นะครับเน่าลงเยอะครับมันแห้งตายลงเยอะครับดูครับ
โอ้
ครับ เดี๋ยวมันเหยียบนะครับเนี่ยมันแห้งตายครับนี่ครับเกิดแต่เมื่อวานเนี่ยครับ
โอ้
นี่ครับมันแห้งดูครับในนู่นครับ ระวังเหยียบมันนะมันจะเละดูครับในนู่นครับนู่นขอนไม้นู่นก็มีครับ
นี่ครับ ครับเห็ด ขึ้นเต็มเลยครับ
ผ่านแจ็คเก็บเห็ดเมามาครับ
ใช่ไหม
ผ่านแจ็คเก็บเห็ดเมามา
เออมันดำนะมันเละ
อืม ระวังเหยียบนะ
ไปทิ้งที่อื่น โอ้
แจ็คเก็บเห็ดเมาครับเอาละ
เห็ดเห็ดเมาเห็ดเมา <laughs> ไม่รู้เนาะ อืม นี่ครับ นั่นแต่หอยแหละ ว่าแล้วมันเป็นดำๆโอ้นี่ครับ พอแล้วครับ นี่ครับ ถอนเลยครับ ถอนเลย แก่ไปหน่อยครับ นี่ครับ ถอนเลย โรยหมดแล้วจะโรยบางส่วนก็โรยครับ นี่ครับ เลย นี่คือเข้ามานะ เขายังไม่เข้า นี่ครับ โอ้แบ่งแบ่งกันกินครับเนี่ย แบ่งกันกิน โอ้โห อะไรเงี้ย บางทีมองไม่เห็น
ครับเห็ดมันจะโรยเยอะแล้วครับนี่ครับ ดอกมันบานครับ
โอ้
<laughs> เก็บไปเลือกเอาครับ
ไปดูต่อครับ ไปฉีกซ้ายฉีกขวาไปครับ ไม่มีปลวก มา พายุ เจอแล้วครับเรียกอีกแล้ว ผมเพิ่งมาเคยมาหา เห็ดปลวกแบบป่าแบบนี้ครั้งแรกครับ หาปลวกครั้งแรกปลวกจิก ไปดูกันครับ ว่าจะหมู่ใหญ่เปล่า โอ้ เป็นกลุ่มเลยครับเนี่ย เอา
โอ้เน่าก็มีแล้วครับนี่เน่าแล้วครับ
เออ
โอ้ เน่าแล้วครับ
ต้องแซะ
แตะครับนี่ครับโอ้ยเน่าครับ นี่ครับดันดินดินมันแห้งครับฝนมันหยุดตกแล้วครับ นี่ครับแห้งเมื่อวานเลยครับนี่นี่ก็เป็นนี่ครับ
ครับนี่ก็
เดี๋ยว นี่ครับ
แซะแซะแซะเลย
นี่ครับโอ้ นี่ครับ
ไป เดี๋ยว ผมเอานี้มั่งครับ นี่ นี่อีก นี่ครับ โอ้หัก สองดอก นี่ครับ กลุ่มเล็กนะ ไป นี่ก็เห็ดเมาครับ เพิ่งเข้ามาหาครั้งแรกครับอันนี้ ป่าเนี่ย ไม่เคยมาหา เคยหาแต่ตามทุ่งอันนี้อยู่ในป่าครับ เจออีกปวก กลุ่มหนึ่งครับ ลองแซะดูครับ
อาเห็ดเมา
ต้องให้พายุมาดูครับสำรวจก่อนครับ
เมาเกิดเยอะ ดูดีแล้วเนี่ยนี่เป็นอย่างนี้
อืมนี่นะ ก็เห็นมันอยู่นู่นอีกดอกดอกใหญ่ไปไหนวะ ไปอยู่ตรงแถวนู้นน่ะ เออ
พานแจ็คไม่ค่อยได้มาเก็บครับ
ไม่เคยมาเก็บอันเนี้ยเห็ดอันเนี้ย เพิ่งมาเก็บครั้งแรกต้องสอบถามก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยมันจะปนกันนะ
อ่าได้งัดดิ
อย่างเงี้ย
แตกหมด
ก็มี
เออมีก็ได้ แตก
เห็นเขาเอามีดกันก็เอา
ส่วนมากเขาไม่ค่อยใช้มีดเขาว่าเชื้อมันจะอันนี้ไง
โอ้มันน้อย นี่อยู่อยู่การยุดแต่
เนี่ยมันจะเกิดกับไอ้ตัวเนี้ยครับเนี่ยครับปวกของไอ้ตัวเนี้ยครับเนี่ยเนี่ยของปวกครับเนี่ย
อืม โอ้ปวกงาน
นี่ครับ มันจะเป็นรังครับเนี่ยข้างล่างนะครับ นะครับ
โอ้โห
นะครับ
นี่
เนี่ยครับเนี่ยครับมันจะเกิดอย่างนี้ครับนี่นี่นี่โอ้นี่ครับ
โอ้ยของแท้ครับปวก
นะครับ นี่ครับปวกครับ ตายหรือเปล่า
ตอนบ่ายก็น่าจะเกิดนะ
เพราะมันมันมันเพิ่งดันขึ้นมาไง
เพิ่งดันดินขึ้นมาครับนะ
เนี่ย เห็ดนี่เลย
เออหาไม่เจอ
มันกำลัง
ทั้งจับกล้องทั้งดูกล้อง
กำลังเป็นหัวหมวกครับ
นี่ครับ ไม่ถนัด มองไม่ทั่วมันก็อยู่แถวนี้นะมันเพิ่งออกโผล่เนี่ย
อืมมันเพิ่งโผล่เนี่ย
ไปครับ น่าจะหมด หรือหาไม่หมดครับ เดี๋ยวก็ต้องกลับก่อนครับ วันนี้ ผมได้มาแค่นี้เอง เพิ่งออก เห็ดเพิ่งโผล่ครับ ต้องมาดูหลายๆวัน พานยุก็ได้เยอะเพราะมาประจำครับ มาดูเรื่อย ให้เยอะไหม พูดเลย
เอามาแจกมันเละหมดแล้วบ้างเนี่ยถือไปทุก <laughs> แจกครับ
ชีวิต
มาได้แกงครับ
โอ้
นี่ครับมันเริ่มเน่าครับมันเริ่มโรยครับนะครับเริ่มเน่าแล้ว เกิดแต่เมื่อวานนะครับนะครับเออมันเหี่ยว
นี่ครับผลงานวันนี้
พอได้แกงครับ นะฮะ
ได้หนึ่งแกงครับ
ได้แกงครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวลาไปเพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ